ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกดกระดิ่งและ Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
กดเลยค่ะ
เยอะแต่นี่เขาทำบุญเยอะมากนะ
หรือ ไม่ใช่อันนี้รู้
ทำบุญเยอะ
เยอะจนอะไรรู้อ่ะจนงานเขานี่แน่นแบบ
อันนี้รู้ ทำไม พูดไล่ฟังหน่อยทีเนี่ยคุณมีแฟนคลับมาเยอะขนาดนี้ทำยังไงถึงทำงานเยอะขนาดนี้แล้วแรงดีไม่มีตก
งานแน่นมากอ่ะ
เราต้องมีตัวช่วยที่ดีพี่ เราต้องมีตัวช่วยที่ดีนี่เลยครับ ตัวช่วยที่ดีของผม
คือ
Wellness
ใช่ครับ Wellness ครับผม
Wellness
เป็นรังนกผง
หุยจริงเหรอ
ต้องบอกว่า ใช่ครับ เมื่อก่อนเราจะเห็นแต่รังนกที่
เป็นรังนกที่เป็นขวด
ใช่แต่
พี่นี่ตัวกินรังนกเลยนะ
อะไรนะครับ
พี่เป็นตัวกินรังนกเลย
เหรอ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเป็นหนึ่งตัวเลือกที่อยากจะบอกพี่
ไม่เดี๋ยวก่อนนะตรีสมัยก่อนรังนกพี่จำได้แต่เด็กจนโตอ่ะมันจะมาขวดแค่นี้แค่นี้ใช่ไหมเปิดแล้วเดี๋ยวเลย
ใช่ ใช่ ใช่แล้วถ้าสมมติเป็นแบบว่าดีๆหน่อยก็นะเขาก็จะเป็นแบบมาเป็นแบบเขาเรียกรังนกจีนอ่ะแล้วเอามา
นี่คือ
อ่า
ต้มเองอ่ะที่มันเป็น
เอาแล้วนี่คือรังนก
แต่นี่คือมันเป็นรังนกผงเป
ก้อนๆอ่ะ
ผงเหรอ็
นรังนกที่เราที่
สกัด
ใช่เราทำให้เราเอามาแปรรูปให้มันเป็นผง เพื่อ
ให้ทานได้ง่ายขึ้นถูกไหม
ถูกต้องให้ทานได้ง่ายขึ้นแล้วก็เราพกพาไปไหนก็สะดวกพี่
หนิง รังนกสามารถอยู่ในถุงแบบนี้ได้เหรอ
ก็นั่นดิเขาบอกว่าเป็นรังนกที่มีสาร ที่เป็นแบบคล้ายๆเป็น growth factor ที่ช่วยบำรุงในเรื่องของเลือด
ใช่บำรุงเลือด
อ๋อใช่แต่จริงๆเนี่ยถ้า
แล้วสารสกัดในตัวในรังนกของ Wellness ของเราเนี่ย มันมีตัวเขาเรียกอะไร ประโยชน์หรือว่า
ต่อต้านอนุมูลอิสระถูกป่ะ
เขา ผสมไป12ชนิดเลยนะพวกสารบำรุงอะ
อ๋อเหรอ แม่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าคำว่า wellness เนี่ยมัน NESS แต่อันเนี้ยมันเป็นรังนกมันคือ well nest
Nest
เนส ซึ่งจริงๆอ่ะรังนกอ่ะถ้าสมมติว่าพี่พีเคไม่ใช่เป็นคนจีนเนาะแต่ว่าอย่างสมมติหนิงอ่ะเป็นทาง
ไม่ แป๊บนึงพี่ลูกครึ่งจีนแต่ไม่มีใครรู้
แล้วรัง
โถไม่หนิงจะบอกอย่างนี้ว่าจริงๆตัวหนิงเองอ่ะเป็นคนที่มีเขาเรียกเชื้อสายจีนอ่ะเป็นจีนแท้ๆแล้วคนจีนอ่ะเวลาที่แบบอยากจะบำรุงสุขภาพเขาก็จะคิดถึงรังนก
ครับ
อืม
โสมถังเช่า
อืม
กระเพาะปลา
ใบแปะกล้วยกระเพาะปลาอะไรแบบนี้แล้วรังนกเนี่ยมันเป็นอันหนึ่งที่พูดเลยว่าถ้าทานแล้วเนี่ยมันจะช่วยบำรุงแบบชนิดที่เอาตั้งแต่หัวจรด
เห
ตัวเท้
ปลายเท
รอ
า
้าแล้วเนี่ยคือสิ่งที่แม่หนิงอ่ะให้กินมาตลอดตั้งแต่เด็กๆแต่มันก็แอบแบบว่าแพงเหมือนกันนะ
เยอะ ใช่แต่ว่าของเราไม่ได้แพงมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเจ้าของแบรนด์เขา คือต้องบอกว่าคุณกิฟต์เจ้าของแบรนด์เนี่ยเราอยากให้ทุกคนที่อยากทานรังนก
อืม
ได้ทานง่ายขึ้น
เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
อืม
ก็เลยทำเป็นแบบชง
เข้าถึง ใช่ครับแล้วก็ราคาก็เราพยายาม
นี่
ขอดูหน่อย
ให้ทุกคน
ไม่เขาบอก
แกะมาเลย
จับต้องได้
คนนี้เจ้าของแบรนด์ใช่ไหม
ใช่ครับสวยไหมครับ
บอกแต่ว่าเจ้าของแบรนด์สวยมาก
เฮ้ยพี่พีเค
เจ้าของแบรนด์นึกว่าฝรั่งอะไร
เดี๋ยวก่อนคือน้องอะพูดบอกว่ามันมีรังนกใช่ป่ะแต่ในความเป็นจริงอะพออ่านมาแล้วอะมันกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่หนิงพูดตะกี้เนี่ยว่ามันจำเป็นอะมันอยู่ในนี้ว่ะ
อยู่ในนี้หมดเลยใช่ครับ
ในนี้มีทั้งรังนก
วิตามิน A วิตามิน C
โสมตายแล้วตาฉัน
อย่างนั้นห
ถังเช่า
นิ งฐานะแป๊บนึงหนิงฐานะลูกค้า
ก็ พอไหม
ใบแปะกล้วยฮะ
หนิง ฐานะลูกค้าจะบอกว่า คุณผู้ชมสามารถชงได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือว่ากินแบบพีเคก็ได้เมื่อกี้ตอนที่ระหว่างตรีนั่ง
พี่แกกินยังไง
เมื่อกี้พี่พีเคแอบเทใส่มือ
พูดอยู่ พี่เทใส่มือแล้วก็
กินเหมือนเด็กกินผงมาม่า
มันอร่อยอ่ะ เนี่ย
รสชาติละอ่ะงั้นหนิงขอกินด้วยบ้างอะเป็นไง
เฮ้ยหนิงเทใส่มือ
มันชงง่ายพี่ห
แล้วเลีย
ไม่ใช่แต่เขาต้องชงใส่น้ำไม่ใช่เห
นิง
ไม่จำเป็นห
รอพี่
ใช่ครับ
นิงกินได้จะชงใส่น้ำก็ได้หรือว่ากินหนิงอย่างพี่ก็ได้เนี่ยแล้วมันอร่อยรสชาติมันดีจริงๆอ๋อเนี่ยหนูกินอย่างเงี้ย
พี่หนูเชื่อพี่ได้เปล่าเนี่ย กินอย่างนี้เลยเหรอไม่ต้องใส่น้ำเหรอจริงๆเขาต้องชงใส่น้ำโอ้ตาย
รสชาติอะไร
หนิงใส่มือเจ้าพี่อร่อยอร่อยจริงๆ
แล้วหกหมดเลยดูดิ มือพี่สะอาดเปล่าเนี่ย
จะบอกว่าเจ้าของเนี่ยเจ้าของ Well Ness เนี่ยเขาเลือกเห็นไหม เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะบอกแล้วอร่อย
ฉีกกฎการทานแบบใหม่
หนิงเช็ดปากด้วยเช็ดปากเช็ดปากด้วยนะ
<laughs> ขอที่ช่วยพี่สาวผมเลยครับ
แต่บอกเลยว่าอร่อยจริงรสชาติทานง่ายด้วย
ใช่ไม่
ใช่
แล้วก็
คาวพี่ไม่คาว
จริงๆทานแล้วมันก็เหมือนกินรังนกอ่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนนะพี่กับหนิงอ่ะนั่งเลียมืออย่างนี้เวลาตรีกินยังไง
<laughs> ผมก็ชงกินปกติแต่พี่อะเป็นคนเปิดปฐมฤกษ์ให้สำหรับการชงของผมเลย
<laughs> ทำไมต้องทำ ก็มันอร่อยจริงๆอ่ะมันอร่อย
นี่ไงเราก็ชงใส่แก้ว
เอาแล้วเวลากินต้องกินตอนไหน
ได้ตลอดเวลาแต่แล้วแต่เราเลยครับแต่ตัวผมเองผมจะทานตอนตื่นก่อนไป
ตื่นตอน
อ๋
ทำงานใช่ครับ
จริงๆพวกอย่างเงี้ยทานตอนตื่นตอนเช้าอ่ะมันจะดีมากๆเพราะว่าตอนท้องว่างๆมันโอเค
อ จริงจริง
แล้วอย่างที่บอกตะกี้เนี่ยที่หนิงพูดไปหนิงยังไม่รู้หรอกเขามีอะไรบ้างแต่ตอนเนี้ยอ่านไปนะสารสกัดเขานะทั้งสารสกัดจากโสมถั่งเช่านะใบแปะก๊วยช่วยเรื่องสมองนะโสมช่วยให้มีพลังงานดีๆวิตามินซี
ใช่ วิตามินซีอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันดีกับร่างกาย
วิตามิน A วิตามิน D3 คือเยอะมากอ่ะ
สายตา
หนิง
12ชนิดครับที่เขา
พี่กิน Well Ness เข้าไปอ่ะพี่เพิ่งรู้ว่าพายเท่ากับ 3.1426579
อะไร
ฉลาดขึ้นไง
ขอบใจพี่พีเค เฮ้ยแล้วข้อดีของมันคืออะไรรู้ป่ะ
ครับ
ตอนแรกกำลังจะถามว่าจะอ้วนไหมมีน้ำตาลไหมปรากฏว่านี่อ่านเขาบอกว่า
ไม่มีน้ำตาลจ้ะ พี่อ่านแล้ว 0%
ไม่มี
ใช่ไม่มี
น้ำตาลไม่มี
น้ำตาล
น้ำตาลใช่ครับ
ไม่มีน้ำตาล 0% ไขมันแล้วก็ 0% โซเดียมและก็มีงานวิจัยด้วยนะเขาบอกงานวิจัยนี่เยอะมากๆเลยใช่ป่ะ
อืม อืม
ใช่พี่
จัดไปดีกว่าหาโปรดีกว่า
กว่า ใช่ <laughs> เรามีโปรดีๆอย่างที่ที่บอกครับ เจ้านายเราอยากให้ทุกคนเข้าถึงแล้วก็อยากได้ทานรังนกใช่ครับคนสวยๆคนนี้
คนนี้ใช่ไหม
นะ
คนสวยคนนี้อ่ะ
แหละครับ
ตีจัดโปรมาดีๆนะเอานี่พี่ดึงไปแล้วอ่ะโปรมันมีอะไรบ้างมาวันนี้
โอ้นี้คนนี้คนนี้ คนนี้คนนี้ ตอนนี้ก็คือทาง Well Ness เรามีโปรดีๆครับผมซื้อ2กระปุกครับผมแถมเป็นแบบกล่องอีก3กล่องในราคา980 บาทในโปรแรก
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยพูดจริงพูดเล่น
2กระปุกแถมอีก3กล่อง
งั้นเอานี้ตีวางไปที่2 กระปุกแถม3อ่ะเนี่ยมันหน้าตาอย่างนี้ไม่ใช่สินี่ไงลูก
980 2 กระปุก
นี่2กระปุกแถม3อ่ะทั้งหมดนี้เลย
<laughs> ใช่ครับ
2 กระปุกแถม3 ในราคา
แถม 3 กล่อง
980 บาท
ครับผมแล้วก็อีก1โปรครับผมซื้อ4กระปุกแถม ผงผักแล้วก็ชาดอกไม้
อ่ะ
อืม
ครับผม
ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเอาใหม่นะขอโปรแรกนะคะ
โปรแรกครับโปรแรก
โปรแรกนะโปรแรกที่1นะ
อ่ะสองกระปุกอย่างนี้
2 กระปุก
2 กระปุก
แล้วก็แถม Well Ness อีก3กล่อง
แล้วก็จะมีแบบกล่อง ใช่
3 กล่อง
นั่นคือโปรแรก980 บาทอันนี้นะอันนี้นะอันที่2อะไร
ใช่ อันที่2ก็คือถ้าซื้อ4กระปุกเราจะมี
ผงผัก
ผงผัก ผงผัก
5 ซอง
ใช่ครับแล้วก็ชาดอกไม้อีก5ซอง
5 ซองเหมือนกัน
ราคาเท่าไหร่
1960ครับ
เฮ้ยราคาดีมากอ้าวติดต่อที่ไหน
โอ้ยราคาดีมาก
ติดต่อที่ LINE ของ LINE แอดของ
คนแฟนรายการอยากรู้แล้วอะ
Well Nest เลยครับผม
0 062 นะคะ 265 6514 นะคะที่เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ใช่ครับ
062 265 6514 นะคะหรือว่าสั่งซื้อได้ที่ Line
add LINE ใช่ครับพี่
ID นะคะ
Wellness ใช่ครับ
@wellness นะคะ wellness นะ
แต่ตรีแนะนำว่าควรจะชงในแก้วไม่เหมือนพี่ที่เทใส่มือแล้วเลีย
พี่มันมีวิธีอีกวิธีหนึ่งสมมติว่าบางทีเราไม่มีแก้วหรือว่าเราไปซื้อน้ำตามร้านสะดวกซื้ออะไรเงี้ยครับ
ก็ใส่
เราเทใส่ขวดแล้วเรา shake ได้เลย
แล้วก็เขย่า
เอาจริงด้วยความ
กินแบบเมื่อกี้ใช่ไหม
กินแบบพี่ก็ได้คือเทมือแล้วเลีย
<laughs> เทแล้วกรอกใส่ปากเลย
มัน หนิงเอาหนิงอร่อยไหมล่ะอย่างเมื่อกี้
อร่อยพูดเลยสดชื่น
มันทานง่ายเนาะพี่มันทานง่ายมันทานง่ายมันทานง่าย
นะดีมากอย่า
พายเท่ากับ 3.14269
พี่ เดี๋ยวก่อนย้ำโปรโมชั่นคุณผู้ชมอยากได้แล้วเพราะแฟนคลับตรีเยอะมากๆจริง
อ่ะย้ำโปร ย้ำโปรให้กับทุกคนที่อยากจะดูแลสุขภาพหน่อยก็แล้วกันครับผมสำหรับ Well Nest นะครับผมโปรแรกครับ2กระปุกแถม Well Nest กล่องอีก3กระปุก3 กล่องนะครับในราคา980
3 กล่องค่ะ
บาท
ดีมาก
ค่ะ
ส่วนโปรที่2อยากได้มากกว่านั้นก็คือซื้อ4กระปุกเราแถมผงผัก5ซองแล้วก็ชาดอกไม้อีก5ซองใน
สุดยอดมาก
ราคา 1,960 บาทครับผม
นะคะโทรไปที่เบอร์นะ
ย้ำอีกทีนะมีอยู่2โปรด้วยกันนะครับย้ำอีกทีนะเวลนะ2กระปุกข้างหน้าเรานี่นะ2กระปุกนะแล้วยังแถมทีมงานเอาขึ้นเอาหน้าจอขึ้นในทางบ้านดูหน่อยสิขอทีมงานขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย เวลนัสแถมอีก3กล่อง980 บาทหรือว่าเวลนัส4กระปุกแถมผงผัก5ซองกับชาดอกไม้อีก5ซองในราคาเพียงแค่1,960 บาท
และที่สำคัญไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันนะคือคนที่แบบเขาเรียกว่าผู้สูงวัยก็ทานได้
ใช่พี่
ใช่
เด็กก็ทานได้ก็คือทานได้ทุกเพศทุกวัยเลย
พิธีกร ก็ทานได้
นะคะช่องทางในการจัดจำหน่ายนะคุณผู้ชมค่ะหลายๆคนอยากได้มากๆสำหรับรังนกเนี่ยเป็นรังนกที่น้องตรีเลือกนะคะ <laughs> เบอร์โทรค่ะ062ค่ะ265 6514นะคะหรือว่า Line @wellnest นะคะบอกไปเลยจัดไปเลยเพื่อ
ใช่นะครับผม
ของดีต้องไปตำกันพี่อยากดูแลสุขภาพใช่
ใช่เพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีเนอะ
วันนี้เรามาบอกต่อในเรื่องของการดูแลสุขภาพ
อ่ะ ตรีจะบอกว่ายินดีด้วยนะรู้ว่าชีวิตผ่านอะไรมาเยอะมากลำบากมาเหมือนกันเราสามคนลำบากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่
ครับพี่
จริง
ขอให้มีความสุขกับการร้องเพลงนะแล้วว่าวันไหนว่างมาคุยแซ่บ
ขอบคุณครับพี่
show ใหม่ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้พวกพี่กินกันด้วยนะ
ครับ
โอเค
โอ
ให้พี่เถอะ
โอเค
เคครับตีขอบคุณมากน
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่ห
ะ
จ้า
นิงครับขอบคุณพี่พี
คุณผู้ชมค่ะ
ช่วง
เคครับ
แต่ช่วงหน้า
หน้า เรายกของดีจังหวัดกาญจนบุรีมาไว้ที่นี่ฉลองวันศุกร์ด้วยกันที่คุยแซ่บ
โห
show สักครู่เดียวครับ
พี่มีของอร่อยอยากทานช่วงหน้า
เหรอ